ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ
ย้ายศาลาไปอยู่กลางน้ำสวยๆเลย
นี่นะคะก็เดี๋ยวเราจะมา
ให้เป็นศาลากลางน้ำว่า
จัดสรรนะคะจัด
ถูกต้อง
งั้นเถอะ
สวนนะคะ
กลาง
จัดสวนสวยด้วยมือเรานะคะเอฟซี
ไม่ไม่ทำสะพาน
นี่นะคะ เดี๋ยวแอดเสือทำการขุดนะคะ
ใครอยากไปนั่งก็ว่ายน้ำไป
เราก็จะไป
ฮัลโหลฮัลโหล
ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะคะ
ทำนะคะ เอฟซีนี่นะคะ
ด้านหลังไปก็จะเป็นหมู่บ้านของ
อ่ะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะตรงจุดนี้นะคะ
อันนี้คือดินแดนแห่ง
ไอเดียดีมาก
สวรรค์บ้านนานะคะ
ดูแล้วแบบ
สบายอกสบายใจนะคะ มันมีครบมันมีครบทุกอย่างนะคะ คือจัดแต่งไว้แล้วนะคะ คือ
ไปไหว้
มันมีทั้งบ่อสระน้ำมีทั้งทุ่งนา
นี่ ไว้ต้นนู้น ไว้ต้นไม้ต้นนู้นก่อน
มีทั้งถนนนะคะนี่ทุกอย่างคือ
งั้นก็ไปนู่นเลย ไปไม่ได้ก็ไว้ตรงนี้ก่อน
จัดแต่งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ
เพื่อว่าเราจะได้เอาโต๊ะตรงนั้นมาวางตรงนี้ได้
คือเราไม่ได้จัดเองนะคะเบื้องบน เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก่อนตรงนี้แหละถึงเรียกไง
เนาะ
ไปไม่ได้มีคนเดียว
นี่ค่ะช่วยกัน คนละไม้คนละมือนะคะ
ไว้ในต้นไอ้นั้นก่อน
เพราะว่ามัน
เผื่อหนาวๆแล้วค่อยขนไปผิง
อ่า
ไม่แห้งเนาะ
อ่า
ไว้ข้างฝนมันตกใส่
อ่า
อันนี้นะคะ เอฟซี
อ่า
เราก็
อ่า
เอาฟืนนี่ไว้ผิงไฟนะคะ ตอนที่ฝนตกเนาะเอ้ยตอนที่มันหนาวหนาว
อ่ะ
เออมันหนาวๆเราจะได้เอาฟืนไว้ก่อไฟ
เปลี่ยนไปยัง
ไปทางไหนก็ช่างฉัน
ผิง
แมน
เถอะ
ขอให้ได้ไปใช่ไหม
เออขอฉันได้ไป
เหรอ
ฮะ
ไปไม่ได้แล้ว
เราก็จะได้มกเปลือกมกมันกิน
ไม่ไม่เสือจะเอาเก้าอี้มามานั่งถ่ายรูป เวลาเวลาเราจะถ่ายรูปไง
นี่นะคะ
เซลฟี่เนาะ
ไม่งั้นมันไม่มีทางเดิน
เซลฟี่เนาะ
เราก็
อืม
เดี๋ยวหันหัน
นี่ไงตรงนั้นน่ะเป็นชั้นๆนั่นแหละ
นั่นแหละเดี๋ยวเสือจะเอาเก้าอี้ไม้มาตั้งไว้
เราก็จะไปทางนู้นนะคะ
เดี๋ยวเสือจะเสือจะซื้อเก้าอี้ไม้มาตั้งไว้หนึ่งตัวแล้วก็ทำร่มซื้อร่ม
นู่นแหละทางฟางข้าวทางกระท่อมนะ
ซื้อร่มเหมือนชาติภาคเหนือเชียงใหม่นะร่มขาวนะ
อืม
มโนเยอะเกินไป
โอ้ย
ไม่ได้มาโรเยอะคือ
เราต้องมีภาพในจินตนาการเอา
นะคะ
เออจินตนาการไว้เนาะภาพที่สวยงามเนาะ
ไว้ อืม ใช่
โอ้โห
ไม่งั้นมันไม่มีที่ปลูกนะ
แปดสิบขั้น ดูแม่ถินอ่ะ
นี่ไงตรงนี้เนี่ย
นี่ไว้ได้เลยนะคะ
ตอนยกเก้าอี้ออกยกโต๊ะออกเนี่ย
ไปเลยนะคะ
ปลูกได้เยอะ
นี่เลยนะคะ
มา
เปิดปลูกไปจนถึงริมนู้นเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถินเดี๋ยวอันนี้ก่อนเดี๋ยวให้ไลฟ์เขา
มา
มาเนี่ยก็นี่ไงมาเนี่ย
ก่อน ให้ไลฟ์เขาหน่อย
มามา
อ่ะ
จะยกไปตรงไหน
เดี๋ยว
รู้เหรอ
มาเนี่ยมาเนี่ย
ฮะ
มามามาจอยกันจอยกัน
อ่านี่นะคะเราก็จะเอาอันนี้ไปเก็บฝั่งนู้นนะคะนี่ค่ะ อ่าไป
หนักนะ
หัน
ก็หนักไงก็ความคิดของเขาอะ
ไปเลยทีนี้
ไม่เอาไว้ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องยกก็ได้แต่หมายถึงว่าเราจินตนาการเอาไว้
ไกลๆนี่ก็ได้ รอลุงก่อนได้ไหม
อ่ะแล้วเราจะปลูกตอนไหนนะ
จะไปไม่ได้นะคะ
ก็ตอนเย็นไง
ก็จะไป
ตอนเย็นก็ได
ที่เหลือก็ไว้ตอนเย็น
้
นี่นะคะนี่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ต้องให้แบบเสร็จ ตอนเช้าเลยก็ได้
นี่นะคะมืดนะคะ
ฝนจะตกแล้วเด้อนั่นน่ะฝนจะมาแล้วเด้อใครตากผ้าไว้น่ะ
ตามืดหรือว่ากล้องมืดก็ไม่รู้นะคะตอนนี้หน้ามืดไปหมดแล้วอ่ะไป
มาเฟื่อนเจือน เจือนหันกรอยมา
เฮ้ยเฮียสมอนมีอยู่ในรถ แค่นั้นใช่ไหม
ฝนจะมาแล้วเด้อฝนจะมาแล้วเห็นไหม
เว้ย
กรมอุตุบอกว่าแปดโมงฝนมาเด้อ
มามา เสียมเสียมเสียม
จริงบอก
อืม
อ้อยจ้าของข่อยนี่มันขึ้นมาแล้วนี่
เออมันขึ้น
เสือ
บ่
แล้ว
เสือเอาอันนี้อีกอีกแถวหนึ่งก็ได้เนี่ยเอาอัน
ข่อยสิฟังไหม
อืม
นี้อีกสักกอหนึ่งก็ได้ อืม
มันไม่เข้าพวกเลย
มันเข้าเด็กก็ตัวเองขุดไม่ตรง
ตรงแล้ว
ตรงแล้วแต่อันนี้มัน
อันนี้เว้นบอกอ๋อเว้นไว้ให้ทางเดิน
อันนี้มัน อีอีหมดข้างใน
อ๋อ
ถูกแล้วพอเลยอ่ะไอ้สี่ต้นอีกสี่ต้นนี่แหละ
เอาเอา
โอเค
ที่เหลือปลูกเย็น
อืม
โอเค
หนึ่งสอง
ต้นโกศลนี่เราไม่ได้ไปใส่กระถางเนาะ
ต้นไหนนะ
เนี่ยสีแดง
นี่นี่ต้นโกศลเนี่ย
โอ้รอสวยจัง
ใช่ต้นโกศลนี่เอาไปใส่กระถาง
ถังแล้วใส่ถุงนี่ได้เนี่ย
อืม
เอาไปไว้หน้าศาลา อืม
อืม ดินกระเด็นเข้าปาก
กินไปเลย
อร่อยอร่อย
ดินอย่างนี้กินได้นะ
ได้สมัยเด็กๆเนาะ
เหมือนดินสอพองอะเนาะ
เหมือนสมัยเด็กๆอ่ะที่
ไม่เขาบอกว่า
คนแก่ก็ชอบพาไปซื้อดินกินอ่ะ
เสือ เอาไปหมักหน้าหน้าขาวเนียนนะดินอันนี้นะจริง
อืม อืม
ดินขนาดนั้นเหรอ
ๆเอ้าแม่ดานาแม่ดามีดินเหนียวนะ
จริงเหรอ
เออแล้วเวลาแม่ดาเดินไปดำนานะเล็บนี่จะขาวหมดเลยนะ
อืม
ไม่ใช่มันขาวด้วยโคลนเหรอ
เออ ไม่ไม่คือ
ผมนั่นแหละ
ใช่ไหม
ดินอันนี้นะมันขาวจริงแต่ถ้าเป็นดินน้ำคำน่ะเล็บจะดำมือก็จะดำ
เหรอ อื ม
อืม
ผู้ชำนาญการ
อ่ะให้ไม่ไหวแล้ว
เอาอันนี้คือประสบการณ์มา
มันล้าแล้ว
เพราะว่าแม่ดาแม่ดาเคยทำเนาะ
แล้วไง ค่ะ เคยทำนาแล้วไปไปดำนาแบบดินที่มันมีน้ำเค็มน่ะจะทำให้เล็บมันดำเออเขาเขาเรียกว่านาอหย่างก็นาน้ำคำ
เหรอ
นาน้ำคำจะทำให้เล็บมันดำ
อืม
สาวสาว
น้ำ น้ำกร่อยหรือว่าน้ำ
สาวสาวๆ ไปขนฟางเลย
น้ำคำ
ขนฟางต่อเลยเดี๋ยวไปบอก เอฟ ซี ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยกโต๊ะก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งยกเลยรอลุงมาก่อนมันหนัก
ได้อยู่เสือ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่มันมันจะได้ปลูกอันนั้นให้หมดไง
พอแล้วพอแล้วไม่มีแรง ไม่มีแรงขุด
หมดแรงค่ะหมดแรงที่พี่บอก
บอมันอันนั้นบอก
เอาฟางมากลบดีกว่า
มันหนักนะเก้าอี้เนี่ย
ไม่แล้วมันเหลือกี่ต้นล่ะ
เหลือประมาณสามสิบ
มีแต่ผู้หญิง
เอาละสามสิบต้นปลูกตรงไหน ปลูกให้หมดเลยนะ
ฮะ
มือเปื้อนแล้วไม่ทำอีกนะ ทำให้หมด
เดี๋ยวตอนเย็นไม่มีอะไรทำ
คนมันขุดไม่ไหวอ่ะ
ไม่เป็นไร งานอื่นยังมีเยอะแยะ
เออ เสือมันขุดไม่ไหว
ไปเอา
ทำให้หมด
แล้ว
ฟางมาดีกว่า
เลย
เอาฟางมาคลุมดีกว่า คลุมฟางคลุมฟาง เอฟ ซี เดี๋ยวพี่เสือไปเอาฟางเด้อนะฮะอยู่กับแอดมินไปก่อนนะครับผมไปเอาฟางก่อน ต้องรีบคุม
นี่ไงปลูกแถวๆนี้ก็หมดแล้วเสือ
ตรงไหน
นี่ ก็ตรงหลังต้นกล้วยที่มันอยู่นั่นน่ะ
สวัสดีค่ะค่ะยายตื่นแต่เช้ามากค่ะ
ปลูกจิ๊กๆตรงนั้นน่ะ
ขอบพระคุณค่ะนะคะ ขอบคุณคุณเป้นะคะ
โอ้ย ขาที่ขึ้นติดโคลน
เมื่อเมื่อวาน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
นานไหมกว่าไฟติด
แป๊บเดียว
ขอบคุณนะคะ
เหรอ
พี่เฟื่อง
ขอบคุณค่ะ
เออหนูลืมแบต
โทรหาหนูว่าจะเป็นไรจะดับจะดับเน็ตไม่มี
ถ้าฟังเพลงมันไม่ทนเลย
คุณอะไร
ไม่มันมันไม่ค่อยมีเน็ตไงเพราะว่าไปนู่นแล้วมันไม่ค่อยมีเน็ตโทรมาบอกว่าเออเก็บแบตไว้ให้ด้วย
หนูยังว่าของหนูไม่มีเน็ตเรื่องของพี่เฟื่องไม่มีเน็ตนะ
เพราะว่าของป้าไทยบ้านนั่นแหละ
เออ
ให้แล้วจ้า
เออหนูโทรมาหาแม่ทินอยู่
ก็รู้อยู่ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นหนูรับอยู่แต่มันไม่ติด
เออ แล้ว
ขอบคุณเอฟ
แล้วทีนี้ก็เลย
ซีที่น่ารักทุกคน
ป้าไทยบ้านก็ไม่รับโทรศัพท์
รับอยู่แต่มันไม่ติด
เลยโทรหาแม่ทินเลย
สวัสดีค่ะ
หาแม่ทินบอกว่าให้เก็บแบตไว้ให้ด้วยเพราะว่า
คุณยายอะไรยาย สวัสดีค่ะยายก็สวัสดี
พอดีชาร์จของเสืออยู่ไงหนูก็ลืมเอา
ค่ะไม่ว่าคุณยายก็อ่าน
เลยไปถึงบ้านแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เอาสายชาร์จนั่นมา
สวัสดีสวัสดีค่ะนะคะ
เพราะว่าจะไปอาบอกเสือ
เอาอะแดปเตอร์มา
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะคุณ
แล้วเสือก็เลยเอาไปเลย
โอ้โห
ฮะ
นี่
คุณมาคุณสา
เสือก็เลยเอาไปเลย
เอาแล้วได้เอามาให้ไหมนี่แบตตั้งสามก้อนน่ะ
เพราะว่าเสือเอาไว้เด้อเพราะว่าเสือชาร์จอยู่ตอนที่ไปถามน่ะ
คุณนิสาบอก
ไปดูน่ะ
อ่านนิสาหรือว่าอ่านอะไร
เออ
ก็เลยไปหาอีกทีเอ้าเสือเอาไปแล้ว
เสือไปเลย
ขอบคุณนะคะ
เพราะว่าตอนที่พี่เฟื่องโทรมาน่ะ เสือยังชาร์จอยู่
เพราะว่าหนูจะเอามาชาร์จเสือเอามาไหมนี่
คุณมากๆนะคะ สารักอะไร
ก็เลยบอกว่าเสือเอาไว้นี่เด้อเดี๋ยวจะเก็บให้พี่เฟื่อง
เอ่ออะไรรัก
อืม
พอไปหาอีกทีอ้าว หายหมดทุกอันเลย
รักยายบอก
เพราะว่าสามอันอยู่ในนั้นหนูจำได้ของหนู
รักย่า คุณนิสารักย่าสานะคะ
เพราะว่ามันอยู่ตรงนั้นแหละก็ไปดูตอนที่พี่เฟื่องโทรมาไปเลยบอกให้เสือด้วยว่าอย่าเอาไปเด้อเดี๋ยวจะเข้าไปเข้าไปเก็บให้พี่เฟื่อง
อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ
พอไลฟ์สดไปหาอีกโอ้ยเสือไปแล้วก็ไม่เห็นเลย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณ
เสือ
ทุกคนเลยนะคะ
บอกแล้วว่าอย่าเอาไปเด้อ
ดันดันนะคะพันไลค์นะคะตอนนี้ได้เก้าร้อยเพราะว่าเรากลับมาตอนเช้าหนูจะมาชาร์จไว้
ขอบคุณแปดท่านนะคะ สี่สิบหกแล้วนะคะขอบคุณเจ็ดท่านค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามัน
โอ้ยฟังเยอะแล้วล่ะ
คุณย่า
เพราะว่าไอ้สองแบตนั่นคือ
กระปุกเนี่ย
คุณย่า
ไอ้สองก้อนนั้นแบตยังเต็มอยู่ไง
สวัสดีค่ะอ่านถูกหรือเปล่ายาย
อืมนั่นแหละ
เออหนูยังใช้ได้เพราะว่าหนูยังไม่ได้นั่น
ก็บอกแล้วบอกว่า เดี๋ยวจะเข้าเข้าไปเก็บให้เพราะว่าตอนที่เราไปดูเขายังใช้งานอยู่
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ
ขอบคุณนะคะคุณบัวบานนะคะ
ที่เข้ามากดให้ยายนะคะขอบคุณมากเลย
ปลูกไปเลย โอ้ป้าแข็งแรงมากเลยนะ
คุณบัวบาน ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ในบ้านแข็งแรงนะคะ
ที่น่ารักทุกคนค่ะ
หนูเดี้ยงตั้งแต่วันนั้นแหละวันที่ยกศาลาภาษาอังกฤษนะคะ
คุณนะคะก็ฟาง
สวยๆ
นะคะเดี๋ยวฟางจะกบก่อนไม่ให้มัน
เออตรงนั้นแหละป้าไทยบ้านสวย
โดนแดดโดยตรงนะคะเวลาถูกน้ำน้ำจะได้
สาวๆ เหลือน้อย ค่อย อย่างสาวๆเหลือน้อยช่วยกัน
อยู่กับฟางต้นไม้ก็จะได้ไม่แห้งนะคะ
แต่งสวนสวยค่ะสาวๆเหลือน้อย อืมสาวๆเหลือน้อยนะคะอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะใจเกินร้อยนะคะใจยังสิบห้าอยู่หกสิบหกหย่อนๆนะคะ
ขอบคุณเอฟ
อืม
ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะสิบแปดคนสิบหกคน
ใจยังสู้ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มากดให้ยาย
ใจยังสู้แต่ว่าร่างกายนะสิ เนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะเหนื่อยก็พักนะคะหนักก็วางนะคะ
ชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงสามร้อยเลย ยายก็จะขอมาลาก่อนเนาะหนึ่งชั่วโมงสวัสดีค่ะ
ผู้กองดีนะวันนี้หนูเอาชุดรำมาว่าจะไม่เอามาแล้ว
เอามาช่วยยกฟางไปคุมแล้ว
เสือได้เอาแบตมาให้พี่ไหมนี่
เอามาอยู่เหรอ
ขอบคุณทุกท่านนะคะหนึ่งชั่วโมงนะ
มาดามรองนะคะสหายมาด
มาช่วยกันเอาฟางไปคลุมดอกไม
อ๋อ คิด้ว่าผู้กองคิดว่าผู้กองหนวดเหล็กนะคะ
เออแต่แต่แต่
เอาฟางไปคลุม
ขออภัยด้วยหยอกๆ
คุม
ดอกไม้
นะคะ
คุมอย่างนี้ก็ดีเพราะว่าแบบมันคุมแบบพืบเดียวเลย
ขอบคุณนะคะผู้กองสหายมาดำรองนะคะเราจะพลังบวก
นี่ไงจ้า
จ้าจ้าจ้า
ได้อีกแถวหนึ่งเนี่ย
อ่ามาเอาฟางไปคลุมดอกไม้เร็วๆเสือพา
นี่นี่นี่มาพูดตรงนี้หน่อยแล้ว
อ๋อ
ไปมาแล
ได้อีกแถว้หนึ่งอยู่แถวแถวนี้
ว ไปขนฟางมานะพี่เสือไปขนฟางมานะฮะทุกคนนะครับ
ไม่ดาขุดไม่ไหวแล้ว
ปลูกเสร็จเราก็ต้องเอาฟางมาคลุมหน้าดินเนาะเพื่อเก็บความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินเพราะดินของเรามันเป็นดินที่ คล้ายดินกรวดดินเหนียวดินกันดารอะไรอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ดินที่แบบเหมาะกับการปลูกเท่าไหร่แต่เราก็ต้องหาวิธีการที่จะเอาชนะนะครับ
โอ้โหนี่นะ
เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีความอะไรนะ ไม่มีอะไรที่จะอยู่ในความสามารถหรือว่ามันสมองของมนุษย์นั่นแหละ
ตั้งกองตรงไหนดีเนี่ย
ไม่มีอะไรเกินความสามารถ
โอ้ตั้งเก้านาทีแล้วนะคะ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อ่ะ นี่นะคะ เอฟซี
โอ้
นะคะก็
คิดอยากจะพูดแต่ก็พูดหมดเถื่อ
เสือ
ใครว่าใครยังมีแรงมาขุดบ้างนะ
ไม่มีความจนในหมู่คนขยัน
อ่ะนี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้
โอ้ยมันไม้รากไม้นั่น
อย่าลืมนะคะ
แล้ว
ที พี Skin ทีพี
อ่ะขุดจริงไหม
ไม่มี ความจนในหมู่
Coffee ทีพีโกโก้นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะสวัสดีนะคะ
เราทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน งานทุกอย่างก็จะ